ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝัน แต่ถ้าวันหนึ่งความฝันของคุณกำลังจะถูกช่วงชิงไป ทุกคนมีวิธีรับมือกับมันยังไงครับ วันนี้ผมมีนิทานอยู่เรื่องหนึ่ง มีเนื้อหาเกี่ยวกับความฝัน จะสนุกและตื่นเต้นขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Khuntrai Channel หากคุณกำลังมองหานิทานที่แฝงไปด้วยแง่คิด Khuntrai Channel เท่านั้นครับ วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นกับการจะเล่านิทานเรื่องนี้มากเลยครับ เพราะว่า 3 EP ที่ผ่านมาที่ผมเล่า ผมรู้สึกว่าการตัดต่อของผมมันยากลำบากเหลือเกิน ไหนจะหาภาพมาจากอินเทอร์เน็ต ไหนจะเข้าโปรแกรม Photoshop ไหนจะ render ออกมาใช้เวลาต่อเรื่องนี่นานมาก จนผมเข้าไป search เจอเรื่องราวของ AI เข้ามาช่วยในชีวิตของผมครับ มันทำให้ทุกอย่างที่ผมทำมาทั้งหมดมันง่ายเหลือเกิน ภาพที่ได้มาเนี่ยทำให้ผมชอบกับนิทานที่ผมกำลังจะเล่ามากเลยครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์ข้างใต้ด้วยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับนิทานของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรื่องกันเลยแล้วกัน เรื่องราวเริ่มต้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับ ในคาบวิชาของคุณครูแอนดี้ วันนี้ครูแอนดี้ให้นักเรียนทุกคนเขียนเรียงความเกี่ยวกับเรื่องของความฝันของตัวเองครับ ทำให้นักเรียนแต่ละคนรู้สึกตื่นเต้นกับการเล่าความฝันของตัวเองมาก บ้างก็อยากเป็นหมอ บ้างก็อยากเป็นครู บ้างก็อยากจะเติบโตขึ้นมาเป็นวิศวะ และพอถึงท้ายคาบ ครูแอนดี้ก็จะแจกกระดาษคำตอบของนักเรียนทุกคนกลับคืนไป พร้อมทั้งเขียนคะแนนไว้ที่หัวกระดาษด้วย นักเรียนทุกคนตื่นเต้นมาก เพราะบางคนก็ได้ A บางคนก็ได้ B B บวก C คะเข้ากันไป แต่มีนักเรียนอยู่คนหนึ่งครับ ที่ได้คะแนนไม่เหมือนเพื่อน นั่นก็คือไมค์ วันนี้ไมค์ได้คะแนนจากครูแอนดี้ก็คือ F นั่นก็คือตกนั่นเอง พร้อมทั้งคำพูดของครูแอนดี้ที่เขียนไว้ใต้กระดาษว่า เดี๋ยวหลังเลิกเรียน ไมค์มาพบครูด้วยนะ พอถึงเย็นวันนั้นหลังเลิกเรียน ไมค์ก็เข้าไปพบกับครูแอนดี้ ซึ่งครูแอนดี้ก็บอกกับไมค์ไปว่า ไมค์ นายเขียนเรียงความแบบนี้มาหาครูได้ยังไง นายบอกว่านายอยากจะเป็นเจ้าของฟาร์มม้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ มีเนื้อที่หลายๆพันหลายๆหมื่นเอเคอร์ มีม้าจำนวนหลายตัวซึ่งนับจำนวนไม่ได้ มีอาคารขนาดใหญ่ไว้รองรับนักศึกษาเพื่อจะมาทัศนศึกษา ปัจจุบันเนี่ยครอบครัวของเธอก็เป็นแค่คนเลี้ยงม้าธรรมดา ความฝันของเธอมันใหญ่เกินไป ครูไม่สามารถให้เกรดกับเธอได้ งั้นเอาอย่างนี้นะ เย็นนี้เอาเรียงความของเธอกลับไป แก้ไขมาให้ครูใหม่ เขียนเรื่องราวความฝันของเธอใหม่ แล้วพรุ่งนี้เอามาส่งครู เดี๋ยวครูจะแก้เกรดให้เธอเอง หลังจากที่ไมค์กลับไปถึงบ้าน ไมค์ก็เล่าทุกอย่างให้กับครอบครัวฟัง รวมไปถึงพ่อของเขาด้วย พร้อมทั้งขอคำแนะนำจากพ่อของเขา พ่อตอบกับไมค์ไปด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า พ่อรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้น พ่ออยากให้ไม้ตัดสินใจด้วยตัวของตัวเอง เลือกเส้นทางที่ลูกคิดว่าถูกที่สุด แล้วตั้งใจทำมันอย่างสุดความสามารถ เช้าวันต่อมา ไม้ได้เอาเรียงความไปส่งครูแอนดี้ ตามที่นัดกันไว้ ครูแอนดี้ถามไม้ว่า นายพร้อมจะให้ครูแก้เกรดแล้วใช่ไหม แต่ไม้กลับตอบกับครูแอนดี้ไปด้วยน้ำเสียงจริงจังอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ครับ ครูเก็บเกรดของครูไว้เถอะ ส่วนผมก็จะเก็บความฝันของผมไว้เช่นกัน และเด็กชายไม้ในวันนั้น ก็คือผมในวันนี้ ส่วนที่ผมได้ถืออยู่ในมือ นั่นก็คือเรียงความ ที่บอกทุกอย่างไว้ชัดเจนในวันนั้น เรียงความที่บอกว่า ผมจะมีเนื้อที่ในฟาร์มของตัวเองกี่เอเคอร์ มีม้าในฟาร์มกี่ตัว มีอาคารกี่อาคาร มีที่ไว้สำหรับให้เด็กทัศนศึกษาต่างๆ นานา ผมเชื่อเหลือเกินครับ ว่าเด็กทุกคน ก็มีความฝันเป็นของตัวเอง จะมีความฝันใหญ่น้อยแตกต่างกันไป บ้างก็ละเลิกความฝันบ้าง บ้างก็สะดุดล้มบ้าง แต่ตัวผมเอง เลือกที่จะแน่วแน่กับความฝันของตัวเอง เพราะในทุกๆวัน ภาพในความฝันของผมมันชัดเจนมากครับ หลังจากที่ไมค์กำลังบรรยายอยู่ ก็มีเสียงเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมา จากกลุ่มทัศนศึกษา ไมค์ นั่นคือเธอจริงๆเหรอ ไมค์จำครูได้ไหม ครูก็คือครูแอนดี้ ที่เกือบที่จะพรากความฝันไปจากไมค์ในวันนั้นไง วันนี้ครูยินดีกับความสำเร็จของไมค์ด้วยนะ ครูขอโทษ ที่ครูเกือบจะพรากความฝันของไมค์ไป ต่อไปนี้ครูจะไม่ดูถูกความฝันใคร เพียงเพราะว่ามันยากที่จะไปถึง เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับนิทานเรื่องนี้ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงครับสำหรับผมเล่าไป ผมก็ได้แง่คิดไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ที่ผมได้แน่ๆ ก็คือเชื้อไฟในการเติมฝันของผมให้เป็นจริงนั่นเอง ผมหวังว่าทุกคนจะชอบกับนิทานเรื่องนี้นะครับ และนิทานเรื่องนี้ก็ดันไปตรงกับหนังเรื่องหนึ่งที่ผมดูมาครับ มีชื่อไทยว่ายิ้มไว้ก่อน พ่อสอนไว้ นำแสดงโดยวิลสมิธ เดี๋ยวผมจะขึ้นอินเสิร์ตไว้ให้ดูแล้วกันนะครับ
อย่าให้ใครมาบอกลูกว่า ลูกทำนั่นทำนี่ไม่ได้ แม้แต่พ่อ เข้าใจไหม
เข้าใจอะ
เมื่อลูกมีความฝัน ลูกต้องปกป้องมัน คนที่ทำอะไรไม่ได้ เขาจะบอกว่าลูกก็ทำไม่ได้ด้วย
เอาละครับผมเป็นยังไงบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบนะครับก็ฝาก Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ของผมด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาเวลาหมดผมจ๊อบไตรลงต้องลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ